คุณท็อปเราทำอะไรดีครับวันนี้เรามีอุปกรณ์เต็มเลยฮะเอาอะไรดีฮะ
ก็เมื่อกี้พี่ตูนลงน้ำแข็งร้องเพลงแล้วอะ
ครับโอเคโอเค
session คุณหมอก็ต้องให้คุณหมอออกกำลังกายไป
ต้อง active
เอาเอากำลังกายไป
นะครับ แล้วก็แชร์ความรู้ไปครับ
อ่ะงั้น
ผมว่าพี่โจฟิตสุด
เชิญคุณหมอเชิญคุณหมอใหญ่
อ่ะพี่โจพี่โจทำอะไรฮะ
พี่โจ TechnoGym เลยครับ ฟิตสุด ดรแทนนี่ไหวไหมครับ หรือไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ก็รู้ครับ
เรา
ได้ค่ะ
ไหนๆเราอยู่บน TechnoGym แล้วเนี่ยเราออกกำลังกายดีกว่าหมอเคยเล่าให้ฟังว่าการออกกำลังกายที่ intense สูงมากๆในเวลาสั้นๆเนี่ยก็ได้มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ผมเคยเล่าเรื่องงานวิจัยอันหนึ่งชื่อว่า
อ่า
วิวผ้านะครับ คือทำการออกกำลังกายอย่างหนักมากๆ ในช่วงเวลาระยะสั้นๆ เช่น หนึ่ง นาทีนะครับ แล้วถ้าเราทำแบบเนี้ยสามครั้งต่อวันนะ โดยไม่จำเป็นต้องต่อกันก็ได้ มันสามารถช่วยบรรเทาแล้วก็ลดการเกิดโรคกลุ่มที่ไม่ติดต่อได้ เช่นเบาหวานความดันโรคอ้วนต่างๆ การทำแบบนี้เนี่ยพอเราทำเป็นกิจวัตรประจำวันแล้ว มันอาจจะทำให้เราเริ่มรู้สึกว่าเออมันสนุกกับมัน เราเริ่มทำได้ เราไม่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาติดต่อไปแล้ว เราก็อาจจะนำไปสู่การที่เราออกกำลังกายนานขึ้น มีแรงบันดาลใจมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นครับ
ขอบคุณคุณหมอแทนมากครับมาครั้งนี้บ้างดีกว่านะฮะ
จริงๆ concept เหมือนแทนเลยค่ะพี่แท็บหรือแม้แต่การเปลี่ยนไอ้ตัวเก้าอี้นั่งเหมือนที่เนี่ยท็อปเอาไอ้ตัวลูกบอลเนี่ยขึ้นมาให้นั่ง จริงๆ แค่เปลี่ยนจากเก้าอี้นั่งเนี่ยค่ะมานั่งลูกบอลแบบเนี้ยจริงๆ มันกระตุ้นกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวให้ต้องทำงานมากขึ้นอยู่แล้ว พวก core muscle มันจะมีมัดเล็กๆ ข้างในเราเรียกว่า transversus abdominis มันจะถูกกระตุ้นทันทีเลย อันที่สองเหมือนที่แทนนี่กับพี่โจทำตอนประชุมบางทีถ้าเราไม่ต้องโฟกัสมากก็เดินไป ใช้ walking pad เดินไปแล้วก็ดูไปก็ได้ หรือถ้าไม่ได้มีงานวิจัยใหม่เจ๋งกว่านั้นอีกพี่แท็บ ถ้าเราทำ soleus push up เนี่ย ก็แค่เขย่งขึ้นมา
อืม
เหมือนเดินเขย่งเฉยๆ ทำแค่เนี้ยหกสิบ ครั้ง ก็ยังได้ประโยชน์ดีกว่านั่งเฉยๆ
ครับ
แล้วไม่ทำอะไรเลย ก็ incorporate พวกนี้เข้าไปก็น่าจะเป็นทางออกที่ดีค่ะ
ได้ครับ
ส่วนตัวหมอก็จะเน้นการออกกำลังกายทุกที่ทุกเวลาเหมือนคุณหมอฟ้าคุณหมอแทนพี่โจเหมือนกัน
อ่ะ
อยู่ที่ทำงานก็เดินขึ้นบันได แล้วก็ weight training แบบ bodyweight ที่ห้องทำงานตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันค่ะ
อ่ะครับโอ้โหยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยวทุกคนปรบมือให้กับคุณหมอหน่อยครับ
ขอบคุณคุณหมอเลยนะครับขอบคุณมากนะครับนะครับ